การได้ทำธุรกิจเป็นความฝันของใครหลายๆคน แต่การเริ่มต้นธุรกิจก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับใครหลายๆคนเช่นกัน จะหาเงินทุนจากไหน จะขายสินค้าอะไร สุดท้ายคือเมื่อเปิดร้านแล้วจะทำอย่างไรให้มีลูกค้า และหากทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เงินเก็บที่ลงทุนไปก็อาจจะสูญเปล่า FINVER ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ ผู้คนจำนวนมากสามารถก้าวข้ามผ่านขั้นตอนที่ยุ่งยากในการเริ่มธุรกิจ โดยเริ่มที่ขั้นตอนการทำตลาดได้ทันที โดยไม่มีความเสี่ยง ด้วยการเป็นหุ้นส่วนกับร้านค้าที่อยู่ในระบบ เพียงเปิดบัญชีใช้งานโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องหาสินค้า FINVER ได้เชื่อมเจ้าของสินค้า ร้านค้าที่ต้องการเพิ่มยอดขาย และผู้แนะนำที่เป็นนักชิมช็อป แชร์ ที่ต้องการทำธุรกิจแต่ไม่มีเงินลงทุนเข้าไว้ด้วยกันในระบบ ด้วยคอนเซปต์การตลาดแบบปากต่อปาก ที่กระจายการรับรู้ออกไปอย่างมหาศาล ร่วมกับการแบ่งปันซึ่งกันและกันในสังคม เจ้าของสินค้าและร้านค้าสามารถมียอดขายเพิ่มขึ้น จากการบอกต่อของผู้คนบนโลกออนไลน์ อย่างไม่มีขีดจำกัด ด้วยการแบ่งปันรายได้ให้แก่ผู้แนะนำเป็นค่าการตลาด จ่ายเมื่อมีคนซื้อเท่านั้น ไม่มีความเสี่ยงจากการโฆษณาที่ต้องลงทุนไปก่อน นักช็อป ชิม แชร์ ได้บอกต่อสินค้า ร้านค้า ในฐานะหุ้นส่วน ไม่ใช่คนขายของ หรือตัวแทนจำหน่าย นอกจากนี้ FINVER ยังได้เพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารทางการตลาด ด้วยการเพิ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด หรืออินฟลูเอนเซอร์เข้ามาในระบบ อินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้จะทำหน้าที่สร้างสรรค์คอนเทนต์ รีวิว สร้างคลิปวิดีโอให้กับสินค้า หรือร้านค้าในระบบ โดยผู้แชร์มือใหม่ สามารถนำคอนเทนต์หรือรีวิวเหล่านี้ไปใช้ในการแนะนำสินค้าหรือร้านค้า เพื่อเพิ่มยอดขายได้ฟรีๆ โดยอินฟลูเอนเซอร์จะรับรายได้ค่าตอบแทนในรูปแบบค่าลิขสิทธิ์ จากส่วนแบ่งค่าบริการที่ FINVER เรียกเก็บ ซึ่งจะเป็นค่าตอบแทนที่มาจากการใช้งานคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ขึ้น เพื่อให้นักช็อป ชิม แชร์ มือใหม่นำไปแชร์ต่อ และก่อให้เกิดยอดซื้ออย่างไร้ขีดจำกัดทำให้อินฟลูเอนเซอร์สามารถเพิ่มช่องทางในการรับรายได้ จากเดิมที่รับรายได้เพียงครั้งเดียว จากค่าจ้างในการรีวิวสินค้าหรือร้านค้า เปลี่ยนเป็นการรับรายได้แบบค่าลิขสิทธิ์ ซึ่งก่อให้เกิดรายได้แบบต่อเนื่องในทุกครั้งที่มียอดซื้อ ด้วยศักยภาพของแพลตฟอร์ม ระบบสามารถประมวลผลและจัดการข้อมูลที่ซับซ้อน ออกมาให้ง่ายต่อการใช้งาน และยังสามารถทำให้ผู้ใช้งานแต่ละกลุ่ม ตั้งแต่ผู้ขาย ผู้แนะนำ และอินฟลูเอนเซอร์สามารถทำงานการตลาดที่ตัวเองถนัด เชื่อมต่อกันอย่างกลมกลืน เพื่อกระจายข้อมูลเรื่องราวของสินค้า และร้านค้าออกไปยังโลกออนไลน์ ได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ด้วยการบอกปากต่อปาก พร้อมกับคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ และนี่จึงทำให้ 10,000 คนแชร์ 1 ล้านคนเห็น 100,000 คนซื้อ คือโอกาสที่เป็นไปได้ในแพลตฟอร์ม FINVER เราอยากให้ผู้คนมีรายได้มากขึ้น ทำธุรกิจง่ายขึ้น และยิ้มได้กว้างขึ้น The more we share, the more we win. FINVER Cloud Marketing Platform ระบบการตลาดมหาชนที่ออกแบบมาเพื่อคุณ